สินอินดี้คนหน้าตาดีเด้อจ้า ผู้ชมเข้ามาสวัสดีจ้า เอฟ ซี กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ที Welcome to see happy happy เด้อจ้า
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะออมสินอินดี้ก็พาเพื่อนๆมาอยู่กันที่ มหาวิทยาลัยรังสิตนั่นเองจ้า วันนี้นะคะก็เป็นวันที่เราเปิดเทอมวันแรกเนาะหลังจากที่หยุดไปเพราะสถานการณ์โควิดนะคะ วันนี้ก็เป็นวันแรกที่เราจะมา onsite แล้วก็มาเจอเพื่อนๆที่มหาลัยกัน ออมสินก็เลยคิดว่าจะมา vlog นะคะ แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆ ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นมาฝากกันนะอ่ะ อันนี้เราก็กำลังจะเดินเข้าไปในตัวตึกนะคะ แต่ว่าแวะทักทายกันสักนิดนึงอ่ะ โอเค วันนี้นะคะ อาจารย์ก็นัดมาเรียนที่ชั้นสาม แต่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเรียนอะไร แต่ก็มาเรียนที่มหาลัยกันก่อน อาจารย์ว่างี้เนาะ อ่ะ และตรงนี้นะ ก็ไม่อยากจะโม้ ไม่ว่าจะละครเรื่องไหน ซีรีส์เรื่องอะไรก็จะมาถ่ายตรงนี้ และที่กำลังฮิตฮอตขณะนี้ก็ต้องยกให้เรื่อง เอฟ โฟร์ เลยจ้า
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อหยกค่ะ
วันนี้หยกมาทำอะไรคะ
มาเรียนค่ะ
มาเรียนจริงหรือเปล่าคะเดี๋ยวขอดูเล็บหน่อยค่ะ
ค่ะ
เพื่อการอะไรคะ เพื่อการมาเรียน
เพราะว่ามาเรียนวันแรกค่ะ
จากที่ไม่ได้เรียนมาเกือบปีนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ
เย้ นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับอาจารย์พงษ์ค่ะ อาจารย์ประจำสาขานวัตกรรมการโฆษณาและสื่อสร้างสรรค์ค่ะ อาจารย์สาขาเราเปลี่ยนชื่อหรือยังคะ
เป็นการโฆษณาและสื่อสร้างสรรค์ไม่มีนวัตกรรม
อ๋อไม่มีนวัตกรรมแล้ว โอเค
เปลี่ยนชื่อ
เปลี่ยนชื่อแล้วนะคะ
นี่ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในห้องเรียนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ อ่ะ ก็เปิดเทอมวันแรกกันเนาะ ก็อาจจะไม่ค่อยมีคนมาสักเท่าไหร่ วันนี้ก็เพื่อนอาจจะมาน้อยนิดนึง แต่ก็ยังมีเพื่อนๆนะคะที่เรียนผ่านทางออนไลน์เนาะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Zoom หรือว่า Google Meet นะคะ ก็นี่เห็นไหมเพื่อนๆก็เรียนออนไลน์กันอยู่ ส่วนเราก็มา onsite กันเลยจ้า
ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องเรียนแล้วนะคะทุกคนค่ะ
ใช่ค่ะ
ดีใจค่ะ ไม่ได้
เริ่มเรียนกี่โมง
เริ่มเรียนเที่ยงค่ะ
อาจารย์นัดเที่ยง
ตอนนี้เที่ยงสิบสามนาทีแล้ว โล่งโจ้งเลยค่ะทุกคน
ไม่มีคนค่ะ
ปกติแล้วเราก็มาเรียนเร็วแบบนี้ตลอดนะ เราจะแบบมาก่อนตลอด
ใช่ คนแรกของห้อง
ใช่ค่ะ นี่คือเรื่องจริงก็คือนักศึกษาดีเด่นได้เลย
ใช่
แค่นะคะ
พูดอะไรเป็นความจริงหน่อยเถอะ
ความจริงค่ะ
กูไม่เห็นด้วยนะกับการมาเรียนก่อนตลอด
ขาดตลอดค่ะคนเนี้ยขาด
คือมันมัน คือเราเข้าใจว่าเขาแบบมาชอบมาสายไง
ใช่ชอบมาสายก็คืออาจารย์เริ่มเริ่มสอนก็คือเพิ่งออกจากหอนะคะ
เออ เออ ใช่เราเข้าใจไงไม่ไม่เป็นไร
อืม อิจฉาได้เลยอิจฉาอิจฉาคนมาเร็ว
เพื่อน ไม่พูดเยอะเจ็บคอ
โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ออมสินกับเพื่อนๆนะคะ ก็จะขออนุญาตเรียนกันก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันหลังเรียนเสร็จจ้า
Two hours later.
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เรียนกันเสร็จแล้วนะคะ
ถึงอ่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเรียนวันนี้
เมื่อไหร่ซอสจะมา
ฮะ
เป็นไงบ้างคะเรียนวันนี้
เรียนไม่เข้าใจเพราะอาจารย์ใส่แมสพูด จบนะ
ก็จะฟังแบบว่า ไม่ค่อยได้ยินนิดนึงนะคะ
อีพวกมึงเนี่ย
เป็นยังไงบ้างคะเรียนวันนี้
มึงดูผมกู
อันนี้ก็จะห่วงหล่ออย่างเดียวเลยนะคะทุกคนปวดกระบาล
ให้กูหล่อบ้างเถอะปกติกูไม่หล่อ
ก็หล่ออยู่แหละค่ะนี่จะมุมซ้ายอาสาหันซ้ายสิ หันขวา หันทำไม ขอโทษค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นรถรางนะคะ ที่มหาวิทยาลัยเราเนี่ย มีบริการขับไปทุกตึกเลย นี่เรานั่งอยู่กับหนุ่มหล่อชื่อดัง
พูดดีๆดิพูดใหม่
แล้วนั่งอยู่กับหมา
อันนี้เลยถึงจะถูก
ตอนนี้เราเลิกเรียนแล้ว เรารอกำลังจะไปทำงาน อันนี้กินกาแฟยี่ห้อนกแก้วป่ะคะ
ใช่ครับผม
แอลกอฮอล์ไหนไหนลองโฆษณาสิ
อันนี้เป็นนี่เป็นนมสดเพิ่มฉัตรกาแฟครับ
ของของนกแก้วใช่ไหมคะ
ของนกแก้ว
อ่า
ไม่ไม่ไม่เขาไม่ได้เขาไม่ได้จ่าย
อ๋อไม่จ่ายไม่พูดถึง
ของยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งครับ
อ่าโอเค อ่าอ่าไอ้นี่สิแอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์นี้ของวัสันซื้อที่วัสันมา
อ่า เขาจ่ายไหมคะ
เขาก็ไม่ได้จ่ายแต่ว่าเรา
อ่ามันงั้นไม่พูดถึงเนาะของของวัดอะไรก็ไม่รู้อ่ะวัดเพลงใต้เปล่า
ถามว่าอะไรนะ เอาน้ำอะไรอ่ะ เอาน้ำ ไม่ น้ำ น้ำ น้ำตก เอ้ยไม่ใช่ น้ำอะไรวะ น้ำตก น้ำใสหรือต้มยำ น้ำใสต้มยำ
One hour later.
ตอนนี้กี่โมงแล้วคะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าทุ่มค่ะ
ถูก
อ๋อไม่ใช่ไม่ถึง
เกินไปค่ะ หนึ่งทุ่มแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้งานเราเสร็จหรือยัง
ใช่ค่ะ ไม่ ไม่เสร็จ เอาอะไรมาเสร็จ
เอาแล้วพรุ่งนี้จะเสร็จก็ไม่
ไม่ เราอยู่นี้เรานอนนี่ค่ะ
เออนอนนี่เลย
อ่าค่ะ
นี่ค่ะทุกคน
เขาไม่คุยกับกล้องเลยคนนั้นอะ
ไม่ค่ะเขาถือกล้อง
แล้วเราอ่ะเราได้ประโยชน์นะวันเนี้ยสองคน
ไม่ได้อะไรเลยคุยกับกล้องอย่างเดียว
เป็น TikTok ไป ตื้อตื้อตื้อ
เขาทำงานเราคุยกับกล้องอย่างเดียวใช่
แล้วเราเออ เดี๋ยวเจอกันนะคะ ในช่องลิงนุง Channel อ๋อไม่ใช่
ได้นะคะขอเลยค่ะฝากติดตามได้ที่ช่องเลยค่ะ
ลิงนุง Channel นะคะ ไปกดติดตามกันเยอะๆนะคะ เพราะพรุ่งนี้จะไม่มีคลิปแล้วเหนื่อย
เอา
อ๋ออ๋อไม่ใช่
เดี๋ยวจะมีคลิปให้ติดตามกัน
ได้แน่นอนค่ะ
ว่านะคะ
A few moments later.
นี่นะคะแล้วก็ทำงานกันเสร็จแล้วนะคะทุกคน
นะคะ
นี
ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ
่
หลังจากที่คิดงานกันมาเนิ่นนานนะคะ
ใช่ค่ะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็คงจะประมาณนี้นะคะถ้าใครที่ชอบก็ฝากอะไรคะ
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนี่ค่ะ
ใช่ค่ะ ทางช่องออมสินแล้วก็ช่อง
ลิงก์นง Channel ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็นี่นะคะช่องน้องใหม่กำลังจะเปิดเร็วๆนี้นะคะเดี๋ยวจะมาบอกว่าช่องอะไรโอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย โอเคค่ะ
อย่าลืมติดตามช่องอะไรก็ไม่รู้ด้วยนะ
ค่ะ
อินดี้คนหน้าตาดีเด้อจ้า ผู้ชมเข้ามาสวัสดีจ้า เอฟ ซี กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ที Welcome to see Happy Happy เด้อจ้า